ตัดภาพมาที่กองทหารนะครับผมที่กำลังปิดล้อมเมือง พวกเขานั้นผมก็ชักจะสงสัยแล้วว่า พวกเขานั้นจะสามารถเอาชนะผู้ปลุกพลังได้จริงอย่างนั้นเหรอ เพราะเห็นว่ากระสุนปกตินั้นใช้กับผู้ปลุกพลังไม่ได้ แต่พวกเขานะครับผมก็ทำได้เพียงทำตามคำสั่งของเบื้องบนเท่านั้น และพวกเขาตอนนี้ผมก็สังเกตได้เลยว่าทำไมบรรยากาศในเมืองมันดูแปลกๆ เหมือนกับว่ามันมีเรื่องชุลมุนอะไรบางอย่างเกิดขึ้น แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ทางเบคยุนโฮนะครับผมกำลังออกอาละวาดในการจัดการกับนักโทษแหกคุกพอดี ซึ่งเขานะผมก็ได้ลุยไปพร้อมกับทางซองซูโฮเลย ซึ่งทางเบคยุนโฮผมก็ได้ถามกับซางซูโฮไปเลยว่านายนั่นเป็นผู้ใช้ skill สายอัญเชิญไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมถึงมีพลังกายภาพถึงขนาดนี้เชียว แต่นายน่ะก็สมเป็นหลานที่ภาคภูมิใจของหัวหน้าซองอีวานจริงๆ ซึ่งซูโฮแล้วผมก็คิดในใจไปเลยว่าไม่นึกเลยว่าตอนนี้หัวหน้ากิลด์พยัคฆ์ขาวเบคยุนโฮนั่นน่ะจะเป็นรุ่นน้องสมัยคุณปู่นั่นยังเป็นหน่วยกู้ภัย และซูโฮแล้วผมก็ยังได้กล่าวชมทางเบคยุนโฮไปเลยว่าคุณนั่นน่ะก็เป็น hunter rank S ที่ไม่เหมือนใครเลยจริงๆ แต่ทางเบคยุนโฮแล้วผมก็ได้บอกไปเลยว่าต่อไปนั่นน่ะเรียกเขาว่าลุงก็ได้ แต่ทางซูโฮแล้วผมก็ได้บอกไปเลยว่าตอนนี้นะผมนั้นได้ทำการสร้างสถานการณ์ที่ดูใหญ่ตามที่คุณลุงนั้นได้บอกแล้ว แต่การกระทำเช่นนี้เนี่ยมันนั้นยิ่งจะไม่ทำให้เหล่าวายร้ายนั่นน่ะทำการซุกซ่อนตัวต่อไปอย่างนั้นเหรอ ซึ่งทางเบคยุนโฮแล้วผมก็ได้บอกกับทางซูโฮไปเลยว่านายนั่นน่ะดูเหมือนกับว่าจะยังเป็นมือใหม่สำหรับหน่วยกู้ภัยนะซูโฮ สิ่งที่เราทำในตอนนี้เนี่ยไม่ใช่การกำจัดวายร้ายที่ไหนกัน เราต้องช่วยเหลือผู้คนต่างหากหลังจากนั้นเองครับผมทางเบคยุนโฮนั้นจะได้ทำการคำรามลั่น หลังจากคำรามเสร็จแล้วผมเขานั้นก็ได้บอกกับทางซูโฮไปเลยว่ายิ่งพวกเรานั้นเปิดเผยตัวให้เด่นมากขึ้นเท่าไหร่วายร้ายนั่นมันก็ยิ่งมารวมตัวมากขึ้นเท่านั้น และผู้คนนั้นก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นยังไงล่ะ ซึ่งซูโฮแล้วผมก็คิดได้เลยว่ามันก็จริงแฮะ เพราะทุกทีนั้นเขาคิดแต่จะจับพวกวายร้ายอย่างเดียว และนี่สินะก็คือระดับ hunter ที่เป็นหัวหน้ากิลด์เบคยุนโฮสมแล้วจริงๆที่เป็นหัวหน้ากิลด์และเบคยุนโฮแล้วผมจะได้ชวนซูโฮนั้นไปล่าต่อ แต่ระหว่างนั้นเองครับผมทางเบคยุนโฮนั้นจะได้ถามกับทางซูโฮไปเลยว่าซูโฮนั้นน่ะมีแฟนหรือยังซูโฮนั้นผมก็ได้บอกว่ายังไม่มีเบคยุนโฮแล้วผมก็เลยบอกไปว่างั้นเยี่ยมเลยลูกสาวเขานั้นยังโสดและนี่ถือว่าเป็นโอกาสดีที่จะเป็นทองแผ่นเดียวกันกับหัวหน้าซองอีวานซะเลยทีเดียวตัดภาพไปที่ประธานสมาคม hunter วูจินซอนะครับผมที่กำลังนั่งเฮลิคอปเตอร์มาในที่เกิดเหตุ โดยตอนนี้ผมเขานั้นก็ได้รับสายจากทาง hunter เบกมีโฮซึ่งทางเบกมีโฮนะผมก็ได้มารอเขาอยู่ข้างล่างแล้ว โดยทางวูจินซอนะผมก็ได้กล่าวขอบคุณทางเบกมีโฮไปเลยว่าขอบคุณทางเบกมีโฮที่ช่วยอพยพเหล่าผู้คนและเหล่า hunter ออกจากพื้นที่ ซึ่งทางเบกมีโฮผมก็ได้บอกไปเลยว่าเธอนั้นน่ะก็ทำหน้าที่ของ hunter เท่านั้นแหละ และเธอนั้นก็ยังสังเกตเห็นเหล่ามนุษย์สีดำทำการแทรกแซงอยู่ระหว่างผู้วายร้ายนั้นก่อเหตุ ซึ่งเธอนั้นก็สงสัยไปว่าพวกนั้นคือพวกปีศาจหรือเปล่า ซึ่งทางประธานสมาคม hunter นะผมก็ได้บอกไปเลยว่าเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถระบุได้ และในจังหวะนั้นเองครับผมทาง hunter ระดับ S อิมแทกุนนั้นเขานะผมก็ได้ยินการสนทนาระหว่างทางประธานสมาคม hunter กับทางเบกมีโฮก็เลยพูดขึ้นไปเลยว่างั้นก็ไปกำจัดพร้อมๆกันเลยได้ใช่ไหม และเขานะครับผมก็ขอตัวล่วงหน้าไปทำการกำจัดอสูรพร้อมกับเหล่าผู้แหกคุกไปพร้อมกันเลย ซึ่งก็ว่ากันว่าอิมแทกุนนะผมก็ได้พุ่งลงไปด้วยความโกรธในขณะที่ทางประธานสมาคม hunter นะผมห้ามไม่ทันและในจังหวะนั้นเองครับผมอิมแทกุนนั้นก็ได้ทำการใช้พลังของ hunter ระดับ S ผมทำการเล็งเป้าเหล่าทหารสีดำของซูโฮเอาไว้พร้อมแล้วก่อนที่ทำการยิงกระสุนนะครับผมใส่กองทหารเงาของทางซูโฮอย่างง่ายดายซึ่งซูโฮนะผมก็ได้รู้สึกด้วยความผิดปกติ แต่ทางเบกยุนโฮนะผมก็ได้รู้ได้เลยว่าไม่ต้องห่วงหรอกคนที่มาน่ะคือฝ่ายเรา สมาคม hunter น่ะได้ส่ง hunter rank S นั้นมาช่วยเหลือแล้ว ต่อจากนี้น่ะวายร้ายที่อาละวาดอยู่ในเมืองก็คงจะถูกกวาดล้างจนหมดแล้ว และในขณะที่ทางซูโฮกำลังดีใจอยู่นี่ครับผมก็ปรากฏว่าทางอิมแท กุลนะครับผมก็ทำการเล็งเป้าซูโฮเอาไว้พร้อมแล้วซึ่งทางอิมแทกุลนะผมก็ได้ยิงไปพร้อมกับความโกรธในขณะที่เขานะผมยังเข้าใจผิดอยู่เลยว่าทางซูโฮนั้นเป็นผู้เผยแพร่สตาร์ดัสแล้วก็เป็นสาเหตุนะผมที่ทำให้อีมินซองนั้นตายซึ่งกว่าซูโฮจะรู้ตัวนะผมก็ปรากฏว่าธนูของอิมแทกุลนะผมก็ได้ยิงมาทางซูโฮพอดีแต่ก็ได้ถูกทางเบคยุนโฮนั้นช่วยเอาไว้ได้ทันซึ่งนางอิมแทกุลนะผมก็ได้มุ่งหน้าหาทางซูโฮอย่างรวดเร็วอิมแทกุลนะผมได้ถามกับทางฮันเตอร์เบคยุนโฮไปเลยว่าทำไมคุณนั่นถึงอยู่กับผู้ต้องหาตามหมายจับซึ่งทางเบคยุนโฮนะผมก็เลยบอกไปเลยว่าเรื่องนี้นะคงเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันแน่ๆเลยไว้ค่อยคุยกันก่อนแต่อิมแทกุลนะผมก็ได้พูดไปเลยว่าทางซองซูโฮนั้นนะก็เป็นวายร้ายอย่างแท้จริงเพราะว่าเขานั้นได้ทำการปิดโอกาสเจรจากับทางสมาคมฮันเตอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพวกเขานั้นไม่ยอมมาตามที่ทางสมาคมนั้นเรียกตัวแต่ทางเบคยุนโฮนะผมก็เลยพูดไปเลยว่าเขาน่ะเข้าใจนะว่าตอนนี้นะนายนั้นกำลังสับสนเพราะเรื่องของอีมินซองแต่ซูโฮนั้นก็แค่พยายามช่วยคนเท่านั้นแหละแต่ทางอิมแทกุลนะผมเหมือนจะไม่ฟังนะผมก็ได้ทำการยิงขู่ทางเบคยุนโฮไปเลยว่าแล้วคุณนั่นน่ะเบคยุนโฮคุณนั่นน่ะมีความสัมพันธ์อะไรกับทางซองซูโฮกันแน่ซึ่งทางเบคยุนโฮนะผมดูเหมือนจะคุยไม่รู้เรื่องบุคคลนั้นจะได้ทำการแปลงร่างและเขานะผมก็ได้ทำการขู่อิมแทกุลไปเลยว่าถ้าเกิดว่าพูดคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วก็ก็ช่วยใจเย็นลงก่อนได้ไหมซึ่งซูโฮนะผมก็เห็นท่าไม่ดีผมจะได้คิดได้เลยว่าถ้าเกิดว่าปล่อยไว้แบบนี้แล้วก็ทั้งสองคนนะคงได้ปะทะกันเพราะเขาแน่นอนและอย่างนี้ควรทำอย่างไรดีแต่ในจังหวะนั้นเองครับผมทางชเวจงอินและทางประธานสมาคมฮันเตอร์นะผมก็ได้มาทำการห้ามทั้งสองคนเอาไว้ซึ่งทางชเวจงอินนะก็ได้พูดได้เลยว่าในภาวะฉุกเฉินเช่นนี้นะนะเราฮันเตอร์ไม่ควรจะมาทำอะไรกันเช่นนี้ซึ่งซูโฮนะครับผมก็ได้ประหลาดใจไปเลยว่าโอ้โหเหล่าฮันเตอร์ระดับ S นี่มารวมกันกี่คนกันแน่เนี่ยแถมยังมีประธานสมาคมวูจินซออีกด้วยซึ่งหลังจากที่เห็นทางประธานสมาคมฮันเตอร์นะผมทางเบคยุนโฮนะก็เลยพูดไปเลยว่าทางซูโฮนั่นก็คือหลานชายของหัวหน้าที่เคยช่วยชีวิตฉันไว้ฉันขอรับรองเขาแต่ทางเบควีโฮนะครับผมก็ได้พูดไปเลยว่าทางซองซูโฮน่ะก็แค่เป็นหลานของหัวหน้าในสมัยก่อนของพ่อเท่านั้นแหละเรื่องนี้น่ะมันนั้นไม่มีน้ำหนักมากพอและทางชเวจงอินนะครับผมก็ยังได้ทำการสนับสนุนความคิดเห็นของทางฮันเตอร์อิมแทกุลที่ว่าตอนนี้น่ะเรานั้นไม่มีเหตุผลอะไรที่จะควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยที่หักหลังความไว้วางใจและเมื่อเห็นทางชเวจงอินสนับสนุนความคิดเห็นของตนเองนี่เองครับผมอิมแทกุลนั้นจะได้คิดได้เลยว่าเมื่อเห็นไปเช่นนี้แล้วคุณนั้นจะคิดปกป้องอาชญากรอีกอย่างนั้นเหรอคุณเบคยุนโฮได้โปรดถอยไปตอนนี้เถอะไม่อย่างนั้นล่ะก็ผมนั้นจะเป็นที่ต้องกำจัดคุณแต่ทางเบคยุนโฮนะผมก็ได้พูดท่ามกลางเหงื่อแตกพากไปเลยว่าอันที่จริงแล้วนะเขาน่าคิดว่าตอนนี้น่ะเราควรจะคุยกันก่อนแต่ในจังหวะที่เหมือนฮันเตอร์จะกลับมามีเรื่องอีกครั้งหนึ่งนี่เองครับผมทางประธานสมาคมฮันเตอร์นะผมก็ได้พูดไปเลยว่าเขานั้นคิดว่าควรจะพูดคุยกันดูก่อนและเขานั้นผมก็ได้พูดกับทางซองซูโฮไปเลยว่าคุณช่วยพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองได้หรือเปล่าฮันเตอร์ซองซูโฮซึ่งสุดท้ายนี้ผมหากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ